สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องต้นปาล์ม ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีต้นปาล์มอยู่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผม ตัวอย่างก็เช่น ปาล์มหางกระรอก ปาล์มอินทผลัม ปาล์มเชอรี่ ปาล์มแชมเปญ ปาล์มน้ำมัน ปาล์มเขาฤาษี ปาล์มอ้ายหมี ปาล์มน้ำพุ ปาล์มจีน ปาล์มเปติโคต เป็นต้น วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องจุดสีเหลืองส้มที่เกิดในใบปาล์มน้ำมันว่ามันเกิดเพราะอะไร แล้วมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ในการทำสวนปาล์ม เกษตรกรควรหมั่นสังเกตต้นปาล์มของท่าน หากพบอาการใบปาล์มน้ำมันเป็นจุดสีเหลืองส้ม ให้สันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อนว่าเป็นอาการต้นปาล์มขาดธาตุอาหารประเภทโพแทสเซียม ต้นปาล์มที่ขาดธาตุโพแทสเซียม ใบจะเป็นจุดสีส้ม จ้ำๆ กระจายไปทั่วใบ มีลักษณะเด่นชัด คือทางใบล่างจะซีดและแห้งก่อนกำหนด หากปาล์มน้ำมันขาดโพแทสเซียมมากๆ เนื้อใบส่วนที่มีสีเหลืองจะแห้ง ขอบใบจะมีลักษณะแห้งไหม้ ทางใบหดสั้น ทลายเล็ก การผลิตดอกตัวเมียจะหยุดชะงัก ดอกตัวผู้จะไม่สมบูรณ์ แนวทางการแก้ไข การให้แม่ปุ๋ยที่ให้ธาตุโพแทสเซียม เช่น ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ โดยใส่ตามอายุของต้นปาล์ม ต้นปาล์มน้ำมัน อายุ หนึ่งถึงสอง ปี ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง กิโลกรัม ต้นปาล์มน้ำมัน อายุ สามถึงห้า ปี ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า กิโลกรัม ต้นปาล์มน้ำมัน อายุ หก ปีขึ้นไป ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ สามถึงห้า กิโลกรัม ก็ขอกราบขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ วันนี้ขอลากันไปก่อน ในโอกาสหน้าทางเกษตรสู้เราจะมาบอกความรู้และข้อมูลดีๆกันในเรื่องอะไร โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้